สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่าไงครับ ตื่นมาแล้ว ตื่นขึ้นมาแล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ ว่าไงครับอันฟ้าครับ <laughs> ตื่นขึ้นมาอารมณ์ดีเลยนะครับใช่ไหมครับ ครับผม เออ เออไงนะฝันดีป่ะครับ เมื่อคืนฝันดีป่ะครับ เมื่อคืนฝันดีป่ะครับ ฝันดีไหมครับ <laughs> ฮะ นะ ว่าไงนะ ฮะ ฝันดีเปล่า ฮะ <laughs> เนี่ยฝันดีใช่ไหมนะ เมื่อเช้ากินนมเยอะเลย นะ ตี 3นะครับ 6 โมง นะ เออ ใช่ใช่ เออ เออใช่ใช่ ใช่ครับนั่นจะอารมณ์ดีสิครับใช่ไหมก็มันอิ่มท้องนี่ใช่ไหมครับ มันอิ่มก็ต้องอารมณ์ดีอย่างนี้แหละ ใช่ไหมหืมหืมหืม เออ นะเอออ่ะ บิดหน่อยบิดขี้เกียจหน่อยบิดเยอะๆเลยลูกนะ อันฟ้าบิดขี้เกียจเยอะๆเลย เนี่ย เอาเอา เอา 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 ว่าไง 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 อ้าว ว้าว เอา ฮะ ยังไง อืม อืม ฮะ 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 ว่าไง ว่าไง เนี่ยอีกแป๊บนึงค่อยไปอาบน้ำกันนะ อีกแป๊บนึงค่อยไปอาบน้ำนะเพิ่ง9 โมงกว่าเอง ฮะ ฮะโอเคป่ะ ไปอาบน้ำที่หนูชอบอาบน้ำไหม อันฟ้าชอบอาบน้ำ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ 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 อันฟ้าจะอาบน้ำใช่ไหมครับ โอ้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย 7.3 กิโลนะลูก 7.3 กิโลอ่ะ จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย ฮะ ฮะใบหวยไหมอ่ะ ห้าเหรอลูก ห้าอะไร ห้าอะไรครับ มีห้าอะไรเหรอครับ ไม่เอานะหนูไม่ชอบเล่นหวยนะเออ เออ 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 อวดยัง อวดน้องชายยังน้องชายมาใหม่อ่ะนี่ชื่อไอแดนนี่ ไอดีนี่ดีนี่เอ๊ะ น้องชายใหม่หนูไง ใช่ไหม ไอดีนี่ไง ใช่เปล่า พี่สามชื่อเจสซี่ เอ๊ะ นี่คือเดนี่ พี่ดีนี่เอาเป็นพี่เป็นน้องดีวะ เอ๊ะ ดีนี่ดีนี่ ไงคุ้นมันไหมไม่คุ้นมันใช่ไหม เพิ่งเจอกันครั้งแรกไง ฮะ เฮ้ยมันจะคุยกับหนูรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่ไงเดี๋ยวชื่อดีนี่ หอมแก้มหนูชวบ หอมแก้มหนูได้ด้วยแก ฮะ เดี๋ยวค่อยมากอดมันนะ เออ อะไร อะไรอีกจะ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 หืม เอาไงดี หรือเราจะกินนมกันก่อนดี ถ้ากินนมก็ต้องเลื่อนเวลาไปอีกอะ เลื่อนเวลาอาบน้ำไปอีก เอาไงดีครับ ปียังไม่ได้ปล่อยพี่ EQ กับพี่ YouTube เลย ยังอยู่ในกรงอยู่เลย ตื่นขึ้นมาก่อน เอาไงดีล่ะ ปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวกับหมามีไปก่อนได้ไหม เอาไหม ได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่เอานะ เอายังไงดี เอายังไงดี เอาไงดีอ่ะ ฮะ ยังไม่ได้ฝึกตั้งคอเลย ฮะ ไปฝึกตั้งคอก่อนไหม ฮะ กิจกรรมเยอะไปหมดเลยอันฟ้า กิจกรรมอันฟ้าเยอะแยะหมดเลยเนี่ย เริ่มอะไรก่อนดีล่ะครับ หนูว่ากินก่อนดีที่สุดอ้าวกินอีกแล้วเหรอ ทำไมหนูกินตลอดเวลาล่ะครับ เดี๋ยวนี้กินน้อยลง กินน้อยลงแล้วใช่ไหม แต่ก็ ใช่ไหมครับ กินน้อยลงมาครับ โอ้ โอ้ กินน้อยลงไหมครับกินน้อยลงไหมครับกินน้อยลงไหมครับกินน้อยลงมาครับ ฮะ กินน้อยลงมาครับ ทรงผมเป็นไงทรงผมไม่ได้เบียตื่นมา ก็ทรงนี้เลย อีกดี มีบทสัมภาษณ์อะไรไหมครับวันนี้ เห็นเมื่อคืนหมามีเล่านิทานให้หนูฟังเหรอ ฮะ Snowy Night เหรอ ไอ้เม่นหมวกแดง ใช่ไหม เริ่มเล่าให้ฟังยังเหีย หมามีซื้อมาให้อ่ะ ไอ้ยะกระจุยเลย กระจุยเลยเช็ดหน่อย เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย จิกหน่อยนะ เอ๊ะ ฮะ โห เดี๋ยวนี้คุยกับป๊าปีน้อยลงนะ แต่เห็นมามีนี่หัวเราะอัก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 เลยนะ นะ เดี๋ยวนี้เห็นมามีนะหัวเราะอัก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 เลย คุยกับมามีเยอะแยะหมดเลย นะ หรือว่าเราคุยกันจนเบื่อละ ฮะ พ่อแม่หนูมีอยู่จริงใช่ไหมพ่อแม่มีอยู่จริง ต้องมีหมามีเป็นผู้นำใช่ไหม ต้องมีหมามีให้เชื่อใจ เพราะหมามีเป็นคนที่เชื่อใจได้ที่สุด ใช่ไหม ให้หนูกินนม ใช่ไหมพาหนูเที่ยวตอนเย็น ฮะ อุ้มหนูเริ่ม เจ็บแขนกันแล้ว เมื่อคืนแบบเปีย เมื่อเย็นดิให้หนูนอนครับ คอเก่งเลย ขยับตัวไม่ได้ อะไรอีก ฮะ เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปอาบน้ำกันดีกว่าเนาะ โอเคนะ โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมครับอัลฟ่า นะเราเตรียมตัวไปอาบน้ำนะ เตรียมตัวไปอาบน้ำกันนะ ต่ออีกหน่อยได้ไหมต่ออีกหน่อยนะ งังงังงัง งังงังงัง งัง งังงัง ก็ต่ออีกหน่อยได้ไหมก็เล่นต่ออีกหน่อยก่อนไปอาบน้ำ นะ ขออีกหน่อย กินพุงกินพุง งังงังงัง งัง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  มันเคี้ยวอ่ะนะ ฮะ กินพุง ฮะ งัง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  ฮะ งังงังงัง งัง งังงังงัง ไอ้เนี่ย เอาวะ ฉันจะกินพุงเถอะ ฮะ ยอมไหม จะไปอาบน้ำเนี่ย ขออีกทีนึงนะ ฮะ เอาจะอาบน้ำไงรู้แล้วไง ฮะ งานที่งาน กินพุงกินพุงเนี่ย ยอมไหม หืม นะ เดี๋ยว ไอ้ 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 กรีดเป็นสาวเลยเหรอ เอาไปอาบน้ำ กินพุง ขอกินพุงหน่อยเถอะ นะ หืม หืม งำแก้มหน่อย นะ ฮะ ขออีกหน่อยนะ ไปอาบน้ำกันนะ ไปอาบน้ำนะ ไม่แถมละ เอาแค่นี้นะ แค่นี้นะ นะ ไปอาบน้ำนะ ขอที่นะ เอานะ ไปอาบน้ำกันดีกว่า